สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ยุบสภาเพื่อไทยแลนด์สไลด์ใช้บัตรเลือกตั้งกี่ใบ ยังงงอยู่ไม่น้อยกับการออกมาตีปี๊บของพรรคเพื่อไทยตั้งแต่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทยลงมา หลังจากที่ผู้สมัครของพรรคชนะ ผู้สมัครจากพรรคพลังประชารัฐ จากการเลือกตั้งซ่อมเขตเก้ากรุงเทพมหานคร เมื่อ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมา แบบขาดลอย โดยพวกเขาต่างกดดันให้บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ยุบสภาหรือไม่ก็ลาออก โดยอ้างว่าผลการเลือกตั้งดังกล่าว เป็นเพราะประชาชนไม่เอาแล้ว และสมควรคืนอำนาจให้กับประชาชนทันที แม้ว่าหากพิจารณากันในภาพรวมๆแล้ว อาจจะใช่หากมองตัวเลขคะแนนระหว่างผู้ชนะที่ได้ กว่า สองหมื่น คะแนนนั้น ขณะที่คนที่แพ้ได้ไม่ถึง แปดพัน คะแนน แต่ขณะเดียวกัน อีกมุมหนึ่งก็น่าจะต้องพิจารณาจากองค์ประกอบหลายอย่าง ทั้งในเรื่องของขอบเขตการเลือกตั้งที่เป็นแค่เลือกตั้งซ่อม ไม่ใช่เลือกตั้งทั้งประเทศ ไม่มีผลต่อการได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี สอง จำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เมื่อเทียบกับการเลือกตั้งครั้งก่อน ที่มีจำนวนมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ครั้งนี้มาแค่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ทำให้คะแนนของคุณสุรชาติเทียนทองนั้น ผู้สมัครจากทางพรรคเพื่อไทยได้คะแนนน้อยกว่าคราวก่อนที่ได้ สามหมื่น คะแนนขณะที่คนที่ไม่ออกมาใช้สิทธิ์มากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคิดเป็นสัดส่วน กว่า สามหมื่น คนที่นอนอยู่บ้านที่มีหลายเหตุผล ทั้งเบื่อ เพราะไม่มีตัวเลขที่เข้าตา ต้องการสั่งสอนพรรคพลังประชารัฐ เป็นแฟนคลับลุงตู่ หรือไม่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในทางการเมืองแต่อย่างใด หรืออีกหลายเหตุผลย่อยๆ แต่เอาเป็นว่าเมื่อผลออกมาแพ้ขาดลอย ผิดความคาดหมายแบบนี้ และเมื่อไปรวมกันกับความพ่ายแพ้ ต่อเนื่องจากการเลือกตั้งซ่อมที่ภาคใต้คือสงขลา และชุมพรที่พรรคพลังประชารัฐก็แพ้รวดภายในเดือนเดียว มันก็ยังเพิ่มความกดดัน ทำอะไรก็ขวางหูขวางตาไปหมด ยิ่งมาเจอกับบทบาทของกบฏผู้กองกับลุงป้อม ที่ช่วยกัน กระเตงจนทำให้ชาวบ้านสับสนเวียนหัวกันไปหมด เพราะหลังจากทราบผลการเลือกตั้งร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่เพิ่งถูกขับพ้นจากพรรคพลังประชารัฐก็ทิ้งความในว่าศัตรูของศัตรูคือมิตร มันก็ยิ่งทำให้หลายคนเข้าใจว่าเขาคือมิตรของคุณทักษิณชินวัตรนั่นเอง ความคืบหน้าล่าสุด สินแสเข่งผ่าดวงร้อยเอกธรรมนัสพลิกชีวิตเปลี่ยน มีดวงเป็นนายก สินแสเข่งหรืออาจารย์ชมทัศน์ฤทัยผ่องผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทยผ่าดวงวิกฤตชีวิตร้อยเอกธรรมนัส อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าในวัย ห้าสิบเจ็ด ปี เกิดวันที่ สิบแปด สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ราศีดวงนายกรัฐมนตรีคนต่อไป แต่ช่วงจังหวะปีนี้เป็นมรสุมชีวิต ตกดวงชะตาขัดแย้งแตกแยกสับสนวุ่นวายไม่ปรองดองเป็นศัตรูไม่ประสงค์ดี ไม่ไว้วางใจไม่เป็นศัตรูกับประชาชนเป็นจุดที่สร้างความเปลี่ยนแปลง ที่จะต้องหลีกเลี่ยงกับปัญหาขัดแย้งที่เกิดขึ้น จากการกระทำของตนเอง ให้เป็นมลทินชีวิต เพื่อไม่ให้พลาด ให้คนไทย เจ็ดสิบ ล้านคน ได้ยอมรับและเชื่อถือ สักครั้งหนึ่ง ให้ใช้เวลาในการสร้างภาพตนเอง ให้คนเคารพนับถือสุขุมในอำนาจและบารมีอย่าคิดแต่เรื่องคนวงในการเมืองและไม่พยายามเบียดเบียนตนเองให้เดือดเนื้อร้อนใจไม่ใจร้อนหรือหาเรื่องใส่ตนเอง ไม่ชักศึกเข้าบ้านสร้างความขัดแย้งให้เป็นศัตรูหรือเอาคนแดนไกลกลับมาเปลี่ยนประเทศ หวังได้ระบอบ ปกครองแบบอเมริกา ที่จะเปลี่ยนยากเพราะ ดวงเมืองตั้งไว้มั่นคงที่สุด สินแสเข่งกล่าวเพิ่มเติมว่าร้อยเอกธรรมนัสช่วงปี สองห้าหกห้า เป็นปีที่มีผลกระทบสูงที่จะสร้างความเป็นศัตรูให้กับตนเองหากใช้เวลานี้นิ่งๆเฉยๆที่จะก่อให้เกิดความแตกแยกวุ่นวายเกิดขึ้นเป็นการสร้างบารมีให้มีความมั่นคงในอนาคต ไม่เกินรอบปี สองห้าหกเจ็ด แต่หากทำในสิ่งใดที่สวนทางจะเป็นเสมือนกับการทำลายตนเองให้เกิดการผิดพลาดในระบบ การเมืองในอนาคตหากเล่นการเมืองในกรอบธรรมชาติเชื่อได้ว่าในอนาคตตำแหน่งสูงสุดของประเทศเกิดขึ้นกับชีวิตอย่างแน่นอนเพราะในดวงชะตามีดวงเป็นผู้นำ ความคืบหน้าล่าสุดกุนซือห้องแอร์โหนเลือกตั้งซ่อมทักษิณเคลิ้มแลนสไลด์ เมื่อเลือกตั้งซ่อมจตุจักรหลักสี่เสร็จเรียบร้อยกุนซือห้องแอร์ขายฝันให้คุณทักษิณขยับตัวเลขแลนสไลด์ให้มากกว่าหรือเท่ากับ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เสียง ซึ่งเป็นตัวเลขที่พรรคไทยรักไทยชนะการเลือกตั้งเมื่อปี สองห้าสี่แปด ผ่านมา สอง สัปดาห์สำหรับการเลือกตั้งซ่อมสสกรุงเทพมหานครจตุจักรหลักสี่ เสียงชัยโยโห่ร้อง หายไปแล้วแต่เสียงเคลมผลงานของกุนซือห้องแอร์ของเพื่อไทยที่สื่อสารไปอย่างทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ยังเสียงดังฟังชัดเหมือนเคย กุนซือห้องแอร์ ที่ประชุมทางไกลกับคุณทักษิณทุกสัปดาห์เพื่อสรุป สถานการณ์ทางการเมืองก่อนวางยุทธศาสตร์ก้าวต่อไปของพรรคเพื่อไทย โดยการเลือกตั้งซ่อมจตุจักรหลักสี่กุนซือห้องแอร์ให้เครดิตกระแสของพรรคเพื่อไทยทำให้สุรชาติเทียนทองคว้าชัยชนะแบบขาดลอย แม้จะไม่ปฏิเสธว่าสุรชาติทำพื้นที่ได้อย่างดีแต่การให้น้ำหนักมาที่กระแสของพรรคเพื่อไทย เพื่อส่งสัญญาณของคุณทักษิณว่าโอกาสที่จะชนะการเลือกตั้งแบบแลนสไลด์มีสูง อาจจะทะลุตัวเลขที่วางเอาไว้ที่ สองร้อยห้าสิบสาม เสียงเพื่อหวังสกัดไม่ให้สว มายุ่งการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ทว่า เมื่อการเลือกตั้งซ่อมจตุจักรหลักสี่เสร็จเรียบร้อย กุนซือห้องแอร์ขายฝันให้คุณทักษิณขยับตัวเลขแลนสไลด์ ให้มากกว่าหรือเท่ากับ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เสียง ซึ่งเป็นตัวเลขที่พรรคไทยรักไทยชนะการเลือกตั้งเมื่อปี สองห้าสี่แปด นอกจากนี้ ยังมีการหยิบตัวเลข สิบห้าล้านเจ็ดแสน สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ คะแนนที่พรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งเมื่อปี สองห้าห้าสี่ ก่อนตั้งรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรมาวิเคราะห์คะแนนเสียงแบบละเอียดยิบ จนหลงลืมไปว่าการเลือกตั้งซ่อมจตุจักร หลักสี่มีปัจจัยของสุรชาติเทียนทองและทีมงานคอย support คะแนนเสียง ทีมงานเบื้องหลังที่คอยคุมคะแนนเสียงคอยทำโพลสำรวจฐานเสียงในช่วงโค้งสุดท้าย มีชื่อของเก่งดอนเมือง การุณหงสกุล สสกรุงเทพมหานครเขตดอนเมืองที่คอยจัดแจง งานมวลชน เนื่องจากพื้นที่หลักสี่และพื้นที่ดอนเมืองนั้น อยู่ติดกันเสมือนเป็นบ้านพี่เมืองน้อง ซึ่งคนในพื้นที่รู้ดีว่าการุณลงทุนเยอะเพื่อสุรชาติน้องเลิฟ เช่นเดียวกันกับเสี่ยป๊อปอนุดิษฐ์นาครทรรพ สสกรุงเทพมหานครเขตสายไหม คอยขับเคลื่อนเชิงยุทธศาสตร์ ประเมินจุดอ่อนจุดแข็งเพื่อแก้ไขสถานการณ์ ให้ทันท่วงที ว่ากันว่าโพลของอนุดิษฐ์ค่อนข้างแม่นยำ ที่สำคัญหากชำแหละคะแนนรายพื้นที่จะพบว่าสุรชาติแพ้ในพื้นที่เขตจตุจักร ซึ่งเป็นฐานเสียงหลักของคู่แข่ง แต่มาชนะขาดในเขตหลักสี่ ซึ่งเป็นพื้นที่ของตัวเองที่ลงพื้นที่สะสมแต้มการเมืองมามากกว่า สิบเจ็ด ปี